คิดว่าศิลปินดังท่านนี้จะเรียกอุ๋งอิ๋งว่า ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะ ซึ่งต้องบอกว่ามื้อนี้อีหล่าน้อยเฮานั่งเครื่องตั้งแต่เช้าพี่น้อง ไปลงที่กรุงเทพฯ เนาะครับผมเนาะ เพื่อไปถ่ายรายการหมอลำไอดอลซีซั่น 2 ต้องบอกว่ารายการวันนี้นะครับผมเนาะ มีแขกรับเชิญมากมาย หนึ่งในนั้นคือศิลปินท่านนี้ แม่บัวผันนะครับผมเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็ได้พบพ้ออีหล่าน้อยเฮาแล้ว แม่บัวผันเอิ้นอีหล่าน้อยเฮาว่าจั่งใด คลิปนี้มีคำตอบพี่น้อง เป็นคลิปสั้นๆ ที่บอสโจได้ถ่ายลงคลิปเรียว แม่บัวผันเอิ้นอีหล่าน้อยเฮาว่าจั่งใด ไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆ กันพี่น้อง
เชิญแม่บัวผันนี่คุณแม่นี่โอ้วันนี้มาร่วมรายการนะครับ
เย้ลูกสาวลูกสาว
นี
ฮัน่นี่น้อยฮันนี่น้อยฮันนี่น้อยฮันนี่น้อยค่ะโอเค
สุดยอดสุดยอดนี่ บรรยากาศนะครับ
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง ว่าแต่เจอหน้าเนาะครับผมเนาะ ทางแม่บัวผันเอิ้นอีหล่าน้อยเฮาว่า ฮันนี่น้อย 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 ว่าซั้นเดะพี่น้อง พี่น้องฟังแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ เราไม่ได้นำแม่ฮันนี่มาเปรียบเทียบกับอีหล่าเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นการเอิ้นของทางแม่บัวผันเนาะครับผมเนาะ ที่พบพ้ออีหล่าแล้ว เอิ้นอีหล่าแบบนี้ อาจจะเป็นความเชื่อพี่น้องส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับผม อาจจะมีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ อันนี้เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะครับผม เราห้ามกันไม่ได้ เราบังคับกันไม่ได้ เราจะชักจูงกันบ่ได้ดอกพี่น้อง เรื่องแบบนี้นะครับผมเนาะ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลที่จะเชื่อ แต่เหนือสิ่งอื่นใดพี่น้อง ดีใจกับอีหล่าน้อยเฮาได้พ้อนักร้องศิลปินระดับครูบาอาจารย์หลายๆ ท่านเนาะครับผมเนาะ ได้พบพ้อกับศิลปินดังๆ หลายๆ ท่านในรายการหมอลำไอดอลซีซั่น 2 นี้ ครูสลาก็ยังมาพี่น้อง ครูสลาก็มานะครับผม แล้วเนาะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าอีหล่าน้อยตอนลำซิ่งพี่น้อง ต้องมองแม่บัวผันเป็นไอดอลอย่างแน่นอนนะครับผมเนาะ ถ้าเอ่ยถึงลำซิ่ง อันดับแรกเลย ศิลปินท่านแรกที่เราหลับตาลงแล้ว เรานึกถึง สำหรับตัวบ่าวอีสานพี่น้อง 1 ใน 3 ต้องมีชื่อของบัวผัน หรือแม่บัวผันอย่างแน่นอนนะครับผมเนาะ ตอนอีหล่าน้อยเฮาลำซิ่ง พี่น้องคิดว่าอีหล่าน้อยเฮามองแม่บัวผันเป็นไอดอลบ่ แล้วก็ติดตามแม่บัวผันปานใด เบิ่งจากรอยยิ้มอีหล่าโลดพี่น้องว่าอีหล่าน้อยเฮาดีใจปานใดที่ได้เจอกับแม่บัวผัน ได้พบปะ ได้พูดคุย ได้ถ่ายรูปนำ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ พี่น้อง ใจนำน้องเนาะครับผมเนาะ ที่เดินมาสู่ฝันพี่น้อง แล้วก็ได้เจอศิลปินไอดอลหลายๆ ท่าน แม่บัวผัน พี่เวียง แล้วก็อีกหลายๆ คนเนาะครับผมเนาะ ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมในรายการ ครูสลาอีหล่าน้อย น่าจะได้เจอ 3-4 ครั้งแล้วนะครับผมเนาะ สำหรับครูสลาในรายการต่างๆ ถือว่าวันนี้อีหล่าน้อยเฮาหน้าตาสดใสขึ้นเยอะพี่น้อง หลังจาก ต้องว่าใช้คำว่าหายป่วยเนาะครับผมเนาะ หายป่วย เสียงกลับมาแล้ว เสียงหล้ากลับมาแล้ว อีหล่าว่าเนาะครับผมเนาะ พอมาถึงรายการ อีหล่าว่าเสียงหล้ากลับมาแล้ว เสียงหล้ากลับมาแล้วเนาะครับผมเนาะ ก็เว้าเสียงแจ๋วๆ แล้วพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮา ก็ด้วยความตาฮัก ความตาแพง ผมเชื่อว่าผู้คนรอบข้างเนาะครับผมเนาะ น่าจะหลงรักน้อง บ่แพ้กันกับเฮาดอกพี่น้อง บ่แพ้กับพ่อๆ แม่ FC ทุกคนดอก ทุกคนรอบข้างน่าจะหลงรัก ยังไปแกล้งพี่บิวเนาะครับผมเนาะ ยังไปแกล้งพี่บิวจิต <laughs> เพิ่นมักแกล้งกันเนาะครับผมเนาะ เริ่มสนิทกัน เริ่มที่จะกล้าแกล้งแล้วพี่น้องตอนนี้ ตาฮัก ตาฮัก อีหล่าน้อยเฮา ก่อนอื่นต้องถามถึงความรู้สึกของพี่น้องก่อน เมื่อได้ยินแม่บัวผันเอิ้นอีหล่าน้อยเฮาว่าแบบนี้แล้ว พี่น้องมีความคิดเห็นกันว่าจั่งใด มีความรู้สึกกันว่ายังไงเนาะครับผมเนาะ ย้ำอีกครั้งพี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เราไม่ได้เอาอีหล่าน้อยเฮาไปเปรียบเทียบกับไผ เฮาบ่ได้เอาอีหล่าน้อยไปเปรียบเทียบกับแม่ฮันนี่นะครับผม ส่วนตัวเราไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบนะครับผมเนาะ ถ้าถามถึงความรู้สึกของบ่าวอีสานและความเชื่อของบ่าวอีสาน เกี่ยวกับอีหล่าน้อยกับแม่ฮันนี่ บ่าวอีสานเคยไปศาลแม่ฮันนี่นำอีหล่าน้อย วันที่อีหล่าน้อยไปถ่าย MV เพลงคู่กับพี่จินตหราเนาะครับผมเนาะ ก็ได้มีโอกาสพี่น้อง ความรู้สึกพี่น้องของบ่าวอีสานเองที่ ณ จุดนั้นเนาะครับผมเนาะ ที่เฮาได้อยู่จุดนั้น ที่เฮาสัมผัสมา ความเกี่ยวโยงของอีหล่ากับแม่ฮันนี่ หนึ่งเลยต้องยอมรับล่ะว่าเป็นศิลปินเนาะครับผมเนาะ แม่ฮันนี่ก็เป็นศิลปิน อีหล่าก็เป็นศิลปิน ก่อนที่จะไปวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่น้อยได้พาอีหล่ามาไหว้ศาลแม่ฮันนี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อมโยง แล้วก็มีการบนบานศาลกล่าวเนาะครับผมเนาะ ก็ตามที่พี่น้องได้เห็นกัน อีหล่าน้อยเฮาก็มาแก้บนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าถามถึงความรู้สึกของบ่าวอีสานและความเชื่อของบ่าวอีสาน บ่าวอีสานมองว่า อีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะ แม่ฮันนี่น่าจะตามปกปักรักษา อันนี้คือความเชื่อของบ่าวอีสานเด้อพี่น้อง ถ้าจะฟันธงว่าแม่ฮันนี่มาเกิด หรือเป็นแม่ฮันนี่นะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานไม่ขอพูดตรงนั้น แต่บ่าวอีสานมีความเชื่อว่าแม่ฮันนี่ตามปกปักรักษาอีหล่าน้อยเฮา บ่าวอีสานเป็นอีกหนึ่งคนที่มีเซนส์ เว้าแล้วก็ขนลุกวาบๆ พี่น้อง ณ ขณะนี้เนาะครับผมเนาะ อัดคลิปไปนำ ขนลุกไปนำ บ่าวอีสานเป็นบุคคลหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์พี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะครับผมเนาะ ก็ตามที่บ่าวอีสานได้เว้าสู่พี่น้องฟังเหตุการณ์ต่างๆ ไปเจอสิ่งลี้ลับต่างๆ เนาะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะมีเซนส์ในเรื่องความลี้ลับ ก็มีความรู้สึกแบบนี้พี่น้องที่แม่ฮันนี่น่าจะตามปกปักรักษาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ อันนี้ตามความเชื่อของบ่าวอีสาน ส่วนพี่น้องจะมีความเชื่อแบบใด เป็นสิทธิ์ของพี่น้องนะครับผมเนาะ ถ้าความเชื่อนั้นไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ถ้าความเชื่อนั้นบ่ได้เฮ็ดให้เจ้าของและคนรอบข้างเดือดร้อน พี่น้องสามารถเชื่อได้ เชื่อโดยสุจริตใจนะครับผมเนาะ อันนี้ก็บ่ว่ากันพี่น้อง ย้ำอีกครั้ง เราไม่ได้บอกว่าแม่ฮันนี่มาเกิดเป็นอีหล่า เราไม่ได้เอาอีหล่าไปเปรียบเทียบกับแม่ฮันนี่ แต่เราพูดถึงในความเชื่อของเราว่าแม่ฮันนี่น่าจะตามปกปักรักษาอีหล่าน้อยเฮา เพราะอีหล่าน้อยเฮาได้ไปฝากเนาะครับผมเนาะ ได้ไปไหว้อยู่ศาลแม่ฮันนี่อยู่ตลอด ถือว่าเป็นการฝากเป็นลูกเป็นหลาน เป็นศิษย์ เป็นครูบาอาจารย์เนาะครับผมเนาะ ให้แม่ฮันนี่เป็นครูบาอาจารย์อีหล่าน้อย ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือความเชื่อของบ่าวอีสาน ส่วนพี่น้องมีความเชื่อว่าจั่งใด คอมเมนต์กันเข้ามา แล้วก็มีความรู้สึกกันว่าจั่งใด คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ เนาะครับผมเนาะ เปิดการมองเห็นให้บ่าวอีสานแหน่พี่น้อง เปิดการมองเห็นให้ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ทางช่องบ่าวอีสาน คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม